สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เราจะมาทำ
มาม่าเผ็ดไทยกันนะครับ นี่กลมยังกลมแน่นอน รู้ ไอ้เคียรอต อะไร อืม ราดไปเลยนะครับแล้วรอเส้น เราก็ได้ฝาปิดไปที่เรียบร้อย ปิดไป หาตะเกียบ เพราะเราทำเป็นมาม่าแห้งมาม่าเผ็ด อ่าตรงนี้สี่เส้นพี่รหัสสี่คน อันนี้เราทำมาม่าเผ็ด ปู ใส่ปลาหมึก ใส่ไดโนเสาร์ นี่โปรตีน ของเราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมได้เทน้ำออกไปแล้ว เดี๋ยวใส่น้ำมันคลุกๆไปก่อนนะครับ ถ้าถูถ้าถูไปนะครับ ทิ้ง อันนี้ก็ปลาหมึกไดโนเสาร์ปู ปูไทย แล้วก็เทผงลงไปเลย อย่ากินเยอะนะครับนานๆครั้งนะครับเพราะแบบ โซเดียมมันโฟกัสไว้ โค โคเดียมไอ้ไม่ใช่โซเดียมพันเจ็ดร้อยหกสิบ ไขมันสิบเอ็ดกรัมน้ำตาลสามกรัมพลังงานสองร้อยห้าสิบ คลุกให้เข้ากันเลยนะครับ ผมเอาน้ำออกเยอะเกินไปวะ นั่นก็เลยคลุกไม่เข้ากัน ปลาหมึก อืม ปลาหมึกอร่อย ทีเล็ก ตูดของอะไรวะไม่รู้ ทีเล็กบวกมาม่า ต่อไปปูไทย อร่อย มีทุกอย่าง อืม อร่อยหมดทุกอย่างเลยนะครับ สำหรับตัวผมผมชอบ ปลาหมึก มันให้รสชาติที่จัดจ้านกว่านะ อืมทีเล็ก ทีเล็กปูไทยมันมันแยกไม่ค่อยออกนะครับ แต่ทีเล็กเหมือนจะจัดจ้านกว่าปูไทยนะครับ แต่ปูไทยจะหอมพริกไทยกว่านะครับ อืมขอตัวไปกินก่อนนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ ไป จะไปมาขี้ในบ้านฮะ ไล่ไก่นะครับ ขอตัวไปกินก่อนนะครับ